รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยวันนี้แพรก็ได้รับมอบหมายหน้าที่เช่นเคยค่ะให้ลงพื้นที่มาคุยกับแฟนรายการท่านหนึ่งที่ได้ส่งเรื่องราวของเขามายังแฟนเพจรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะซึ่งครอบครัวของเธอได้ประสบกับปัญหาใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือคุณสามีนะคะล้มป่วยหลังจากที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ไม่นานล้มป่วยจนกระทั่งหยุดหายใจนะคะทางการแพทย์อาจจะเรียกได้ว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะมาเลย คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้แพรก็นั่งอยู่กับเจ้าของเคสแล้วนะคะพี่นกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นถามพี่นกเลยว่าได้ติดตามอาจารย์ออนแล้วก็ตี่ลี่ฮวงจุ้ยมานานแค่ไหนละคะ
ประมาณ1 ปีเต็มค่ะ
เราแบบสนใจศาสตร์นี้อยู่แล้วหรือว่าเพิ่งจะมาเจออาจารย์แล้วก็เริ่มสนใจอะคะ
สนใจมานานแล้วค่ะเรื่องตี่ลี่ฮวงจุ้ยในภายในบ้านนอกบ้าน
คือเราดูแล้วแบบตรงกับเราไหมคะว่าอ๋อบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยเลยส่งผลแบบนี้มันตรงไหมพี่นก
ก็เลยอยาก ตรงนะตรงนะคะตรงเรื่องการเงินแล้วก็สุขภาพ
สุขภาพของพี่นกเองหรือว่า
ของแฟน
แล้วตัวพี่นกไม่สบายด้วยไหมคะ
ที่เป็นเนื้องอกมดลูกนะแต่ว่า มันไม่โตไม่เคยยังไม่ผ่าเพราะว่ามันเล็กอยู่ไม่โตขึ้นเป็นมา4 ปีแล้วแต่ว่าก็ไปตรวจทุก6 เดือนตอนนี้หมอนัดทุกปีหนึ่ง
แต่ว่าถ้าที่ปัญหาใหญ่เลยก็คือจะเป็นสุขภาพ
สุขภาพ
งั้นเดี๋ยวเรามาถามประวัติกันคร่าวๆเนาะพี่นกเนาะว่าบ้านหลังนี้ก็คือ เป็นที่อยู่อาศัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่เราเห็นตรงนี้นะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นร้านเสริมสวย
ใช่ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนมาคะพี่นก
ในซอยนี้แหละซอย16
แล้วทำไมถึงย้ายมาที่นี่อะคะ
มันใหญ่มันกว้างดีค่ะ
อันนี้เช่าหรือซื้อคะเซ้งเลยเช่าเซ้งเลยค่ะย้ายมานานหรือยังคะ
เช่าเซ้งค่ะ ค่ะ แล้วมัน 3 ปีนี้ค่ะ
แล้วเหมือนว่าที่ส่งเรื่องราวเข้ามาคือบอกว่าย้ายมาที่เนี่ยปั๊บไม่นานคุณสามี 6 เดือนเองอะคะ
6 เดือน ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะพี่นก
เกิดกับแฟนนะคะแฟนก็เป็นโรคหัวใจโดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นมาก่อน
ตอนอยู่บ้านหลังเก่าคือไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีอาการแต่พอมาอยู่นี่ก็เป็นแบบ ฉับพลันเลยตอนเช้าเขาก็ไปทำงานปกติ8 โมงพอ9 โมงครึ่งเข้ามาบอกว่าปวดร้าวตรงจักรแล้แน่นหน้าอกส่วนสามีบอกก็บอกว่าแน่นหน้าอก
ค่ะ คุณสามีบอ กว่ามีอาการปวดแน่นๆ
ค่ะหายใจไม่ออกเราก็พากันไปโรงพยาบาล
เป็นยังไงต่อ ไปที่ไหนคะตั้งใจจะไปที่ไหน
ไปที่โรงพยาบาลตอนแรกเราว่าจะไปรามา
อ๋อ
แต่เราไปไม่ถึง
ค่ะ
แล้วเราก็เลยไปที่โรงพยาบาลเปาโลสะพานควาย
อ๋อซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน
เป็นเอกชนมันแพงมากเราก็รู้นะ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ต้องไปเอาชีวิตแฟนไปก่อนพี่โนก็ภาวนาว่าให้นึกถึงบุญที่ทำมา แล้วบุญนั้นจะช่วยอันนี้พี่ค่ะ
แล้วระหว่างทาง ที่ไปได้คุยอะไรกับคุณสามีบ้างไหมคะ
คุยตลอดก็กลัวเขาใจจะขาดตอนนั้น
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาแน่นหน้าอกมาเขาหายใจไม่ออก
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเราอะไปไม่ถึงรามา
ไปไม่ถึงแล้วว่าจะไปเข้าโรงพยาบาลรัฐบาล
ค่ะ พอเข้าไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเป็นยังไงบ้างคะพี่นก
ก็เข้าห้องฉุกเฉินเลยเขาก็ไม่ให้พี่นกเข้าไปห้องเขาก็ปิดม่าน แล้วก็ปั๊มหัวใจกันแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ก็รู้จักพี่นกผ่านอีกลูกค้าคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่านกทำใจนะ ไม่รอดแล้วแล้วพี่ดิดเขาก็ ไม่หายใจ3 นาทีแล้วพอสักพักหนึ่งหมอใหญ่ก็มาเขาก็วิ่งมาไหนคนไข้อยู่ไหนเขาก็เข้าไปในห้องฉุกเฉินแล้วก็ไปปั๊ม กันใหญ่เลย
โอ้ยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอะคะ
รู้สึกร้องไห้หนักมากแล้วก็โทรหาแม่ทันทีเลยค่ะตอนนั้นไม่รู้นึกถึงใครนึกถึงแม่คนแรกเลย
น่ะมีลูกด้วย
เราก็เคว้งค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีแฟนเราจะอยู่ยังไงกับลูก แล้วสักพักหนึ่งประชาสัมพันธ์ก็บอกว่า
แล้ว
พี่ดิดฟื้นแล้วบอกว่าพี่ดิดนะเป็นหัวใจต้องฉีดสีเข้าไป ในเส้นเลือด
ค่ะ
เพื่อที่จะทำขยายหลอดเลือดดูว่ามันตีบตันตรงไหน
ผมนายประดิษฐ์วงศ์ภูธรนะครับ ชื่อเล่นชื่อดิษครับพี่ป่วยเป็นโรคหัวใจ เฉียบพลัน แบบเราไม่ได้ตั้งตัวนะไม่รู้สาเหตุมาก่อนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ถ้าผมไปโรงพยาบาลไม่ทัน วันนั้นก็คง ไม่ได้มานั่งในตรงนี้ พอไปถึงโรงพยาบาลผมจำได้ว่าพอผมก้าวขึ้นเตียง เปของโรงพยาบาล ผมก็หมดสติไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็เมื่อคุณหมอปั๊มหรือทำอะไรที่หน้าอกผมอะ มันรู้สึกยังไงฮะช่วงที่ผ่านมันคือตายแล้วเกิดใหม่ พอมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งผมว่าผมเป็นคนใหม่นะ
โรคหัวใจเกือบคร่าชีวิตของสามีคุณนก แต่ด้วยบุญเก่าที่สะสมมายังคงมีมากพอที่ทำให้มีปาฏิหาริย์ สามีคุณนกได้ฟื้นขึ้นมาใช้ชีวิตอีกครั้ง แต่สิ่งที่ตามมาคือหนี้สินจากการกู้เงินมารักษาโรคหัวใจของสามี
สักพักหนึ่งก็จะมีพยาบาลมาแจ้งค่าใช้จ่ายพี่
อืม
เขาก็ถามว่า ค่าใช้จ่ายอ่ะมันมาก 350,000
แต่วินาทีนั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะพี่นกคือมันต้องรักษาแล้ว
นี่มันหลักแสน ใช่ต้องเอาชีวิตไว้ก่อนค่ะ
แล้วสุดท้ายเราไปเอาเงินก้อนนั้นมาอย่างไงคะ
พี่ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนมา แล้วก็โทรหาญาติพี่น้องกันนะคะ เขาก็ช่วยมาบ้างเป็นบางส่วนแต่ไม่หมด
อืม ไม่พอใช่ไหมคะ
พี่ก็ต้องไปค้างโรงพยาบาลอีกหนูพี่ทำเรื่องผ่อนเอา ทุกวันนี้ยังผ่อนอยู่เลย
อื
เป็นหนี้แต่พี่ก็จ่ายตรง
แต่ว่านะตอนนี้เท่ากับว่าเราได้ชีวิตของคุณสามีของเรากลับมา
ใช่ค่ะ
มันรู้สึกยังไงบ้างคะพี่นก
รู้สึก ดีใจมากเลยค่ะ ที่เขาไม่เป็นอะไรไปมากกว่านี้
อืม ลูกว่ายังไงบ้างคะ
ลูกก็ดีใจที่พ่อไม่เป็นอะไร
ถ้าตื่นมาวันหนึ่งแล้วแบบไม่มีเขาเราจะทำยังไงเคยคิดไว้ไหมคะ
เคยคิดเหมือนกันวันนั้นที่กลับมาจากโรงพยาบาลพี่ว่า ถ้าเขาไปพี่นึกเองนะ นอนอย่างบนลงมา ถ้าเขาต่อไป พี่ก็คงไม่รู้จะทำยังไงเธอคงจะอยู่แถวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่นึกเองนะ
อืม แต่ตอนนี้ก็คือทุกวันตื่นมาเจอเขาแล้ว
มองคือ เดิน <laughs> ก็ดีใจค่ะ
ค่อยๆดีขึ้นไหมคะทุกวันนี้
ทุกวันนี้พี่ดิดดีขึ้น
อืม
ตอนแรกอะที่เป็นอะ6 เดือนแรกหลังจากออกโรงพยาบาลเขาก็จะเหนื่อยพี่ก็จะพาเขาไปโรงพยาบาลทุกครั้ง
ทีนี้คุณสามีปกติทำงานอะไรคะ
เป็นทำงานขับรถให้นายค่ะ
ค่ะอ่า
ขับรถบ้าน
แล้วตอนนี้ยังทำได้อยู่ไหมคะ
ตอนนี้เขาให้ออกจากงาน โดยที่เราไม่สบายพี่ก็เสียใจนะตรงนี้
เท่ากับว่านอกจากว่าเราที่ไปกู้หนี้มาแล้วแล้วพอสามีกลับมาบ้านได้แล้วทำการรักษาตัวเองก็ไม่สามารถ ทำงานหารายได้ได้เหมือนเดิมด้วย
ใช่ พี่ก็เลยต้องรับภาระหลายหลายอย่าง
เท่ากับว่าครอบครัวของพี่นกเนี่ยก็จะทำ ตรงนี้อย่างเดียวเลยเหลืออย่างเดียวเลย
ใช่แล้วค่ะ
เรื่องของการป่วยนะฮะมันส่งผลกระทบต่อการงานผมมาก พอผมป่วยปุ๊บ ผมทำงานไม่ได้ผมก็ต้องออกจากงาน เจ้านายเขาให้ไหม จากงานที่เราเคยทำประจำอยู่เนี่ย เราทำไม่ได้ เจ้านายเขาไม่รับแล้ว เป็นคนว่างงานตกงานทันทีเลยฮะ แล้วภาระในครอบครัวณวันนั้น ถึงวันนี้ก็ไปตกที่ภรรยาผมคนเดียว สงสารภรรยาผมมาก แล้วก็โทษตัวเอง ไม่น่าเป็นไม่น่าป่วย เพราะภรรยาผม แต่ผมก็ยอมรับใจภรรยาผมว่าเขาเก่ง ที่เขาดูแลที่เขาผ่านปัญหาตรงนั้นได้ เพราะว่ามันเป็นปัญหาสำหรับพวกผมเงิน 350,000 400,000 ที่มันเยอะมากบางทีผมท้อแต่พอเห็นหน้าลูกหน้าแฟน มันท้อไม่ได้ มันก็ต้อง สู้ต่อไป ผมให้กำลังใจแฟนผมตลอด ปลอบโยนเราต้องสู้ขอให้ผมหายดีขึ้นมา แล้วผมจะทำทุกอย่างกลับคืนมาให้ได้
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันเนาะจะขออนุญาตให้พี่นกเนี่ยพาเดินชมที่ร้านข้างล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องดูห้องนอนด้วยแล้วก็ดูปัจจัยภายนอกด้วยว่าทำไมย้ายมาปุ๊บอ้าวล้มป่วยเฉียบพลันขนาดนั้นนะคะจะมีอะไรเดี๋ยวพาแพรไปดูหน่อยเนาะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
เอาละครับเราก็ได้ฟังเรื่องราวปัญหาของคุณนกกันแล้ว ช่วงหน้าเราตามคุณแพรไปดูบ้านของคุณนกกันว่ามีจุดไหนของบ้านที่ผิดหลักฮวงจุ้ยบ้าง ซึ่งเกือบคร่าชีวิตของคุณสามีไป พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ก่อนที่เราจะตามคุณแพรไปดูบ้านของคุณนกในศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยสาเหตุที่ทำให้ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพคือจุดไหนบ้างเราไปฟังอาจารย์ธนวันต์จิรเจริญเวชกันครับ
จุดหลักๆก็จะมีภายนอกนะครับธนูลมหม้อแปลงไฟอันนี้คือสิ่งที่เกิดเรื่องสุขภาพที่อยู่ภายนอกบ้านนะครับส่วนที่อยู่ภายในบ้านนะครับก็มีสิ่งต่างๆซึ่งส่วนมากจะอยู่ภายในห้องนอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้าหลุมมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนมีทีวีอยู่ปลายเท้ามีตู้อยู่ปลายเตียงนะครับอันนั้นคือจุดหลักๆที่มีส่งผลในเรื่องสุขภาพของคนในบ้านทั้งหมดเลยปัญหาที่เกิดหนี้สินก็คือจุดแรกเลยต้องอยู่ที่ทางเข้าก่อนครับว่าทางเข้าเนี่ยสามารถนำทรัพย์กลับเข้ามาได้หรือเปล่านะครับจุดที่2ก็คือเข้ามาแล้วมันสามารถเก็บเข้าไปอยู่ข้างในหรือมันจะถูกแปรสภาพเป็นอย่างอื่นนั่นก็คือเนินปูนนะครับที่มันอยู่ภายในตัวบ้าน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือถ้าห้องน้ำไม่ต่ำลงมีเนินปูนขวางอยู่อันนั้นก็อีกจุดหนึ่งที่ไม่สามารถนำทรัพย์กลับไปเก็บภายในบ้านได้นะครับ
ลำดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ปัจจัยภายนอกบ้านก่อนเนาะพี่นกเนาะคือเราจะต้องมาดูก่อนว่า มันมีอะไรบ้างนะคะคือเราไม่ได้ดูแค่ภายในอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์บอกไว้นะคะในเรื่องของสุขภาพช่องธนูลมที่เห็นตอนนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีอยู่2ช่องด้วยกันแต่ว่าไม่ตรง
อยู่ ไม่ตรง
ช่องใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าไม่ตรงบ้านแต่ว่าจะมีเฉียวๆอยู่นิดนึงเนาะเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันดีกว่าข้างนอกก็ไม่มีอะไรนะคะอันนี้ทำไว้ทำไมคะพี่นก
ค่ะ อันนี้เขาทำตั้งบ้านเก่า
บ้านเก่าเขาทำไว้
คนเก่าเขาทำไว้อยู่แล้วใช่
น้ำท่วมใช่ไหมคะ
น้ำท่วมเขาทำไว้
เขาทำไว้ตั้งแต่เดิมแล้วปี 54
ปี54 ใช่ พี่
หน้าบ้านเนาะเป็นประตูเปิดเข้าเปิดออกได้
เปิดเข้าออกได้พี่พยายามให้เขาดึงเข้ามา
อ๋อซึ่งก็พยายามเขียนอยู่แหละว่าผัก
เปิดเข้ามาตลอดใช่
แต่บางคนเขาก็ดึงออก
ใช่เป็นบางคน
ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของเหมือนร้านค้าเนาะคุณผู้ชมที่
ค่ะ
เพื่อความสะดวกอ่ะเขาก็ให้เปิดเข้าเปิดออกได้แล้วก็เลยไม่มีธรณีประตูด้วยใช่ไหมคะเป็นประตูกระจก
ไม่ใช่
พอเดินเข้ามาซ้ายมืออ้าวสวัสดีค่ะอันนี้สามีนะคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้แข็งแรง
นี่ ค่ะ
แข็งแรง
แข็งแรงขึ้นนะคะ
เออดีขึ้น
ใครนั่งคะตอนนี้พี่นกปกติ
พี่นกนั่ง
พี่นกนั่ง
ทำงานทำบัญชีทำผมจ้ะ
ทำงานซึ่งหันข้าง ให้กับตัวบ้านเข้ามาอยู่ซ้ายมือนะคะแล้วก็มีตู้มีพระที่หันออกหน้าบ้าน
พี่นั่ง ค่ะ ค่ะ
ต่อเข้ามาเอ้า
นี่มันจะมีตรงนี้ ธรณีผิดไหม
มีธรณีสูงขึ้นมาประมาณ 6-7 เซนมีธรณีขวางอยู่แต่
6-7 เซน
ทางเดินคือเป็นช่องแค่นี้เพื่อที่จะไปหลังบ้านนะคะแล้วก็
นี่เขาบ้านคนเก่าเขาทำไว้ไงพี่ไม่ได้ทำนะ
แต่ว่ามันยังไม่ใช่ประตูสุดท้ายไงคะมีธรณีอยู่กลางบ้านเนาะ
ใช่ ไอ้นี่ห้องน้ำ
มาถึงสุดท้ายเป็นห้องน้ำอ่ะ
เนี่ย
ดึบ
มันก็จะ
ห้องน้ำประตูหันข้างนะคุณผู้ชมเข้ามาได้
ประตูเนี่ย
ประตูหันข้างแล้วก็มีธรณี
มีธรณีนี่เห็นอาจารย์บอกว่าไม่ให้มีก็ว่าจะเอาออกอยู่
อ๋อ ค่ะสูงด้วยนะอันนี้
เก็บตังค์ก่อน
น่าจะแบบ2 นิ้วได้ 2-3 นิ้วได้นะคะธรณีสูงอยู่นะคะ
นี่พื้นห้องน้ำ
คือห้องน้ำข้างในก็จะมีธรณีที่กั้นอาบน้ำส่วนเปียกอีกด้วย
ค่ะ
นะคะโอเค
นี่มันมีรอยไหม
อันนี้มาจากไหนอะ
ข้างบนมันจะมีหลังคาอยู่ข้างบนเป็นครัว
เป็นห้อง เป็นครัว อ๋อก็มีรอยรั่วซึมอยู่
ค่ะ ห้อง ซักผ้า ระเบียงตากผ้า
อันนี้ก็มีไหมคะอันนี้คืออะไร
อันนี้
อันนี้ปิดอะไรไว้คะพี่นก
พี่เอาปิดอาจารย์บอกว่ามันเป็นรูพี่ก็เอาปิดเอา อันนี้มาปิดเอาอะไรนะเขาเรียกฟอยล์
อ๋อ
พี่ปิดอันนี้เชิญข้างบน
นะคะ บันไดขึ้นข้างนะคะ
ค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมที่ว่าเป็นครัว
นี่ ครัว
อยู่ชั้น2นะคะครัว
อยู่ชั้นสอง
น้ำที่อยู่ลงไปมาจากไหนคะ
เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อมาจากระเบียง
นี่ห้องนอนพี่
ห้องนอนของพี่นกเอง
ใช่
ซึ่งนอนกับคุณสามีใช่ไหมคะอยู่ตรงกลางบ้านเนาะ
ใช่ อันนี้ดูในตี่ลี่ฮวงจุ้ยบอกว่าไฟห้ามส่องลงเตียง
ค่ะ
สมัยก่อนอ่ะพี่นอนเตียงเหล็กพี่เอาออกเมื่อก่อนแฟนพี่อยู่นอนตรงฝั่งนี้
ค่ะ คือแฟนนอนตรงกับไฟอันนี้เลย
ใช่แล้วก็พอแฟนพี่เข้าโรงพยาบาลออกมาพี่ก็ให้แฟนเข้าไปนอนด้านในพี่นอนด้านนอก
แต่ตอนนี้พี่เข้าไปนอนข้างแฟนพี่นอนข้างในก็มีไฟอีกดวงหนึ่งส่องอยู่นะคะตรงนี้ก็คือตรงช่วงหน้าอกพอดีเลยนะ
มีไฟอยู่ปลายเท้า นอนนี่ ใช่หน้าอกพอดี
เนี่ย
มีส่วนไหมไม่รู้
นะคะแล้วก็ตอนนี้พอย้ายเขาเข้าไปเขาก็ไปตรงช่วงขา
อาจารย์ช่วยดู ค่ะแต่เขาก็ไม่เหนื่อยขึ้น <laughs> พี่ไม่รู้จะทำยังไง
<laughs> พี่นก โอเค ตอนนี้ไฟตรงเตียงอยู่นะคุณผู้ชมไม่ว่าจะก่อนย้ายหรือหลังย้ายก็ตรงกับคุณสามีเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เหลือไฟในห้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเหลือมีแค่2ดวง
มีสองดวง
หันหัวนอนไปทางขวามือทั้งคู่เลย
ค่ะ ใช่
ซึ่งคุณสามีอยู่ข้างหลังนู้น
อยู่ข้างใน
และคุณพี่อยู่นี้ตำแหน่งนอนถูกแต่ว่าทิศหัวนอน ตอนนี้หันหัวนอนไปทางผู้หญิง
ทิศตะวันออก
หันหัวนอนไปทางผู้หญิงอยู่
ทางขวา
นะคะเพราะว่าตามปกติอาจารย์จะบอกว่าถ้าแต่งงานแล้วใช่ไหมคะเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะหันหน้าไปหน้าบ้านหัวนอนต้องไปทางซ้าย
ค่ะ มันนอนไม่ได้
ติดประตูใช่ไหม
ติดประตูติดทางเดิน
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ชมบ้านครบแล้วนะคะบ้านมี2ชั้นหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ดูจุดที่สำคัญนะคะในเรื่องของสุขภาพไปครบแล้วนะคะหนี้สินคดีความก็ดูไปแล้วนะคะซึ่งมีแน่นอนแหละ นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราตกหล่นอะไรไปไหมเดี๋ยวจะให้อาจารย์ช่วยดูเพิ่มเติมให้นะคะว่ายังมีปัญหาตามจุดอื่นอีกหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ตามคุณแพรไปดูในส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพกันแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปฟังอาจารย์สรุปปัญหาของครอบครัวคุณนก เราไปดูจุดอื่นๆกันต่อว่ามีจุดไหนบ้างที่ผิดหลักตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ก่อนที่เราจะไปสรุปปัญหาของบ้านคุณนกนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาชี้จุดผิดของบ้านคุณนกนะครับในจุดอื่นๆก่อนละกันครับ จุดแรกนะครับก็ประตูทางเข้านะครับจริงๆแล้วมันเป็นประตูบานสวิงนะครับซึ่งจริงๆเราสามารถทำให้มันเป็นบานผลักเข้าอย่างเดียวได้ก็คือเราสามารถใช้ลูกยางไปยึดไว้ข้างนอกนะครับเพื่อให้เราสามารถผลักเข้าได้อย่างเดียวอันนี้คือจุดแรกเลยละครับที่เราจะทำให้ทรัพย์ไหลเข้าบ้านเรานะครับแต่พอมันเป็นบานสวิงมันมีทั้งเข้าทั้งออกนะครับก็เลยแนะนำตรงนี้ก็คือให้ทำเป็นบานผลักเข้าอย่างเดียวละกันนะครับจุดตำแหน่งของโต๊ะเก็บเงินนะครับโต๊ะตรงนั้นจริงๆแล้วเราควรหันออกหน้าบ้านนะครับถ้าหันออกหน้าบ้านจะเป็นตำแหน่งของเขาพอดีนะครับเป็นตำแหน่งผู้หญิงพอดีนะครับแต่พอเขาหันข้างอ่ะกลายเป็นตำแหน่งมังกรทันทีเลยนะครับโต๊ะเก็บเงินตรงนี้แนะนำให้เปลี่ยนเป็นการหันออกหน้าบ้านนะครับอันนี้จะถูกต้องที่สุดนะครับการมีห้องครัวอยู่ชั้น2นะครับจริงๆแล้วก็ถือว่าในยุคปัจจุบันนี้ถือว่ายังไม่ผิดมากนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราบางคนอาจจะไม่ทำกับข้าวกินเองแล้วนะครับอาจจะใช้แอปพลิเคชันในการสั่งอาหารในยุค 5G ตอนนี้นะครับก็เลยถือว่าตรงนี้ยังพออนุโลมให้ได้นะครับแต่ว่าถามว่าดีไหมจริงๆเราไม่ดีครับเพราะว่าการที่มีครัวอยู่ชั้นล่างจะดีกว่าครับเราจะสามารถลดเรื่องของหนูแมลงต่างๆนานาที่จะไปอยู่ในชั้น2ของเราได้นะครับถ้าอยู่ในชั้นล่างทุกอย่างจะจบอยู่ที่ชั้นล่างเลยครับจุดต่อมานะครับเดินขึ้นบันไดแล้วจะเจอกับประตูห้องของลูกสาวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นทางเดินวิญญาณนะครับโดยแนวทางการแก้ไขก็คือใช้น้ำเต้าลูกเล็กไปติดได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการแก้บันไดตรงกับประตูได้เลยครับ
เอาละครับ ช่วงหน้าเรามาฟังข้อสรุปกันชัดๆว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่ทำให้ครอบครัวของคุณนกต้องมาเจอกับปัญหาหนักๆเหล่านี้ เกิดจากจุดไหนบ้างที่ผิด พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย โรคหัวใจเกือบคร่าชีวิตสามีของคุณนก ปัญหาที่ตามมาคือหนี้สินจากการรักษา มาฟังกันว่าบ้านกำหนดครอบครัวนี้อย่างไร เราไปฟังอาจารย์ธนวันต์จิระเจริญเวชสรุปกันเลยครับ
เอาละครับเรามาสรุปปัญหาของบ้านหลังนี้กันนะครับปัญหาแรกเลยคือเราจะเห็นธนูลมนะครับธนูลมเราจะมีทั้งหน้าทั้งหลังธนูลมเส้นนี้ที่เราเห็นนะครับที่อยู่หน้าบ้านอันนี้ไม่ได้ส่งผลกับบ้านหลังนี้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่มาในช่องทางที่ตรงกับธนูลมเส้นนี้ จุดที่2ธนูลมหลังบ้านอันนี้ตรงมาที่บ้านเราเลยอันนี้ถือว่าเจ็บป่วยที่บ้านเรานะครับอันนี้จะไปโดนช่วงหลังนะครับจะไปโดนหลังบ้านเราก็คือโดนช่วงหลังของเราเองนะครับ ปัญหาต่อมาเราจะเห็นรอยรั่วนะครับที่อยู่ภายในบ้านจะมี2จุดก็คือตั้งแต่หน้าห้องน้ำไปนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ในตำแหน่งครัวนะครับจุดนั้นใหญ่มากนะครับการที่มีจุดรั่วซึมของหลังคาเนี่ยเขาเรียกว่าการจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับภายในร่างกายคืออวัยวะภายในทั้งหมดนะครับเพราะว่าน้ำตัวนี้ไหลอยู่ในร่างกายคืออยู่ในบ้านเรานะครับแสดงว่าอันนี้จะมีการเจ็บป่วยในอวัยวะภายในร่างกายผมแนะนำให้ปิด ที่รอยรั่วทุกอย่างให้หมดนะครับเพราะว่าอันเนี้ยส่งผลถึงอันตรายร้ายแรงได้นะครับมาจุดต่อมานะครับเรื่องปัญหาของทรัพย์เนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีเนินปูนก่อนที่จะเข้าไปหลังบ้านแล้วก็จะมีเนินปูนอีกที่อยู่หน้าห้องน้ำนะครับจุดนี้2จุดหลักๆเลยที่ทำให้เป็นหนี้สินนะครับเพราะผมบอกว่าการมีเนินยกสูงเนี่ยจะเกิดหนี้สินคดีความได้นะครับถ้าเราสามารถเอาเนินตรงนั้นออกได้ทุบห้องน้ำให้ต่ำลงได้เนินปูนที่อยู่ขวางหน้าบ้านเอาออกได้ตรงนี้เราจะสามารถให้กระแสน้ำไหลมาถึงตัวหลังบ้านเราได้อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขครับในตำแหน่งห้องนอนนะครับตอนนี้เราเห็นปัญหาก็คือไฟส่องตรงที่นอนของสามีนะครับก็มีแอร์อยู่บนหัวนอนด้วยอันนี้คือ2จุดหลักๆที่ส่งผลในเรื่องสุขภาพของเขาด้วยนะครับอาจารย์แนะนำถ้าไม่ย้ายแอร์ย้ายไฟก็กางมุ้งนอนนะครับแต่ตอนนี้แนวทางการกางมุ้งนอนจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดครับไม่ต้องลงทุนเยอะครับซื้อมุ้งมากางได้เลยครับ เอาละครับสุดท้ายนี้อาจารย์ก็จะขอมอบกระจกน้ำเต้านะครับไปติดกันธนูลมที่อยู่โซนหลังบ้านได้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่จะส่งผลมาหาเราให้เรามีการเกิดการผ่าตัดได้นะครับก็เลยแนะนำให้เอากระจกน้ำเต้าอันนี้อาจารย์จะมอบให้ก็คือเอาไปติดหลังบ้านได้เลยนะครับส่วนภายในบ้านก็ต้องทำการแก้ไขส่วนในตัวบ้านนะครับเราต้องทำการแก้ไขเองนะครับให้มันไปอยู่ในจุดที่สามารถให้โรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราให้มันหายไปได้ครับเช่นฝ้าที่มันเป็นรอยรั่วตรงนั้นให้ทำการปิดฝ้าซะส่วนเนินปูนที่ยกสูงก็สกัดให้มันหายไปครับส่วนภายนอกอาจารย์ให้ของแก้ไปแก้ได้เลยครับ
เอาละครับ เราก็ได้รู้จุดปัญหาและวิธีแก้ไขจากอาจารย์ธนวันต์จิรเจริญเวศกันอย่างชัดเจนแล้ว วันนี้ทางรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยต้องขอขอบคุณคุณนกและคุณสามีด้วยนะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวชีวิตเพื่อเป็นอุทาหรณ์และเพื่อเป็นแนวทางในการปรับเปลี่ยนแก้ไขบ้านที่อยู่อาศัยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
หากคุณผู้ชมท่านไหนรู้สึกว่าเรากำลังพบเจอกับปัญหาที่หนักๆ อาจจะมีผลมาจากตัวบ้าน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมายังแฟนเพจรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย และทีมงานแล้วก็แพรเองค่ะ จะลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้ วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้า สวัสดีค่ะ
ช่วงถามตอบกับอาจารย์ธนวันต์
คำถามที่บอกว่าตอนนี้เราต่อเติมครัวเต็มแล้วเราไปชิดกับผนังหลังบ้านของบ้านอื่นนะครับเราไม่สามารถทำประตูหลังได้เลยเราไม่มีช่องลมออกเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับเราลองดูว่าถ้าเราไม่สามารถออกซ้ายออกขวาออกหลังได้เลยหรือปิดทุกทางเลยลักษณะเป็นตึกแถวหรือเป็นทาวน์โฮมที่อยู่ติดกับคนอื่นนะอาจารย์แนะนำก็คือหลังคานะครับเราสามารถเปิดเป็นหลังคาที่มี ไม่ใช่หลังคาโปร่งแสงนะครับแต่เป็นหลังคาที่เหมือนเป็นกระจกที่อยู่ตรงโซนหลังคาเราสามารถเปิดกระจกเพื่อให้ลมระบายออกได้ถ้าในช่วงที่ฝนตกเราก็ปิดกระจกตัวนั้นไปนะครับอันนี้เรายังถือว่า เป็นโซนที่ถือว่าเปิดออกเอาลมออกได้เหมือนกันนะครับในสมัยก่อนถ้าเป็นบ้านในสมัยก่อนเลยเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีเหล่าเต็งที่สามารถเปิดหลังคาให้ลมมันระบายออกได้มีชักลอกที่เป็นกระป๋องขึ้นลงได้อย่างนั้นก็ถือวิธีการแก้ไขของบ้านที่ไม่มีประตูหลังครับไม่มีประตูหลังมันจะส่งผลให้เราไม่สามารถนำทรัพย์ออกไปใช้จ่ายได้หรือเขาบอกว่าถ้าทรัพย์เต็มแล้วมันก็จะไม่เพิ่มมากขึ้นนะครับอากาศมันจะถูกอั้นอยู่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามีเท่าไหร่จะมีเท่าเดิมไม่เพิ่มมากขึ้นแต่อาจจะมีน้อยลงได้ครับ
ถ้าคุณมีคำถาม อาจารย์มีคำตอบให้คุณแน่นอน ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ เข้าไปดูกติการ่วมสนุกที่หน้า Facebook Fanpage รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้เลยครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ปัญหาจะหนักแค่ไหน ห้ามพลาดนะครับ กับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมง 15 ทาง PPTV HD 36